สวัสดีครับผม สวัสดียามเช้าๆ ครับ เช้านี้ก็อยู่ที่บ้านเนี่ย วันนี้ว่าจะเก็บพุทราหลังบ้านซะหน่อยครับผม เมื่อวานไม่ได้เก็บ วันนี้ก็ว่าจะเก็บซะหน่อยนะครับ วันนี้ฝนไม่ตก บรรยากาศน่าจะร้อนอบอ้าว เดี๋ยววันนี้ก็ไปทำภารกิจที่บ้านโน่นนี่ครับ ว่าวันนี้จะไปตัดหญ้าที่คันนาซะหน่อย แต่เบื้องต้นผมก็อยู่บ้านนี้ แล้วก็จะเก็บพุทราหลังบ้านนะครับผม พุทราหลังบ้านนี่จะเก็บไปกินซะหน่อยนะครับ เก็บไปชิมซะหน่อยวันนี้นะครับ กำหนดเก็บได้แล้วนะครับผม วันนี้อยู่ที่นี่นะครับ สวนพุทราหลังบ้านก็วันนี้ ตอนนี้ขณะนี้เป็นเวลา 6 โมงกว่าๆ นะครับ 6 โมงเช้า อากาศก็เริ่มร้อนแล้วนะครับผม ผมก็อยู่ที่สวนหลังบ้าน อยู่หลังบ้านครับ เดี๋ยวก็จะเข้าไปเก็บพุทรา แล้วก็เก็บกระเจี๊ยบซะหน่อยกลับบ้านนะครับผม เดินถ่ายสวนพุทรา พุทราให้รับชมอีกทีหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวก็อีกไม่กี่วันก็ฉีดปุ๋ยอีกนะครับผม เร่งปุ๋ยซะหน่อยช่วงนี้นะครับผม โอเคครับผม วันนี้อยู่ที่สวนหลังบ้านนะครับผม เก็บพุทราหลังบ้านกลับไปกินที่บ้านนะครับ แล้วก็จะไปทำภารกิจตัดหญ้าที่คันนานะครับ เนื่องจากหญ้าแล้วแม่ให้ตัดแล้ว โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปเก็บพุทรากันดีกว่าหลังบ้าน แล้วก็เดินดูสวนหลังบ้านไปด้วยนะครับ วันนี้อากาศร้อนๆ สักหน่อย ไม่รู้จะตัดหญ้าได้มากน้อยแค่ไหนนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเราเดินไปดูสวนหลังบ้านกันดีกว่า พร้อมกับเก็บพุทรากันไปเลยครับผม กระจงกระเจี๊ยบเราก็เก็บไปด้วยวันนี้ โอเคครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเราเก็บพุทราหลังบ้านกันไปกินดีกว่านะครับผม แล้วก็เดินดูสวนด้วย ตัดแต่งกิ่งพุทราไปด้วย พูดง่ายๆ ฮะ ตัดแต่งกิ่งพุทราไปด้วย เดินดูความเปลี่ยนแปลงต้นพุทรา ต้นเพี้ยเพอที่ลงไปที่ผมทำการฉีดไล่เป็นไงมั่ง โอ้ เกาะซะด้วย เพลี้ยก็เริ่มตายแล้วครับ เพลี้ยก็เริ่มตายแล้ว โอ้ พุทรานี่ ลูกเหลือง เก็บแต่ลูกเหลืองครับ ลูกไม่เหลืองเขาไม่กินครับผม โอเค เดี๋ยวเราเก็บพุทราไปด้วยกันดีกว่าครับผม เริ่มเก็บกันเลยดีกว่า นี่ก็คือหนึ่งลูก แต่ตูดเน่าแล้วครับ ตูดเริ่มออกอาการคล้ำแล้ว นี่ ก็สุกพอสมควรนะครับผม เดินเก็บไป ไล่เก็บไปทีละต้นสองต้นฮะ เพราะว่าชุดเนี้ยเป็นชุดที่ผมไม่ได้เอา เพราะว่าง่ายๆ ลูกก็เลยจะไม่ค่อยสมบูรณ์ซะหน่อย ไม่ค่อยสวย แต่กินได้ฮะ สวย หวาน รสชาติดีนะครับ เมื่อคืนฝนไม่ตกครับ เมื่อคืนฝนไม่ได้ตกเลย เก็บพุทราดีกว่า นี่ พอเก็บได้อยู่ ลูกก็กำลังสวย เดินดูสวนไปด้วยฮะ เก็บพุทราไปด้วย เดินดูสวนไปด้วย แล้วก็ตัดแต่งกิ่งพุทราไปด้วย กิ่งไหนที่แบบนี้ฮะ ก็เด็ดออก เนี่ย เด็ดออก บางทีก็เอากรรไกรตัดแต่งกิ่งตัดนะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาไม่ไปเลี้ยงลูก ไม่เลี้ยงด้านบน เลี้ยงแต่ด้านล่าง ด้านล่างแตกยอดดีจัง พุทราไม่ได้เก็บ ร่วงเต็มเลยฮะนี่ มา เริ่มเก็บกันเลยดีกว่า ร่วงอีกแล้ว ร่วงอีกแล้ว พุทราก็เก็บใส่ถุงครับ นี่ ยิ่งลูกสุกยิ่งเก็บง่าย นี่ ลูกไม่ค่อยสวย แต่ได้เรื่อยๆ นี่ เหลืองนิดหน่อย ดูสิจะเก็บได้เยอะได้น้อยมากน้อยแค่ไหนวันนี้ พุทราบางลูกก็ตูดเน่าแล้วนี่ ดูสิ บีบดูดิ เละ เน่า หนอนครับ อันไหน พอได้อยู่ นี่สวยไหม สุกไหม เออ สุกอยู่ ไม่สุกเขาไม่เอาครับ ที่บ้าน ผมก็ทยอยเก็บไปเรื่อยๆ เก็บพุทราดีกว่านะครับ เริ่มสุกแล้ว โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้ ต้นนี้ เดี๋ยวเราเก็บไปเรื่อยๆ แล้วก็ดูสวนไปด้วยฮะ อันนี้เป็นพุทราไอ้แดงอินเดีย ลูกกำลังสวย นี่ ลูกกำลังสวย ลูกกำลังเยอะ เนี่ย เดี๋ยวก็ใหญ่ เก็บพุทราดีกว่า ต้นใบแมงลักก็พอได้อยู่ มาฝั่งนี้ดิ นี่ ลูกไม่สวย นี่ พอได้อยู่ เก็บไปเลยครับพุทราในสวนเรา พอได้เก็บพอได้กินครับ ช่วงนี้ขายไม่ได้ฮะ ช่วงนี้ขายยังไม่ได้ เนื่องจากมีน้อยเกินไป ไม่พอที่ขาย รอดูชุดใหม่ฮะ ลองเก็บลูกนี้ดิ นี่ เก็บพุทรายามเช้าๆ โอ้โห ลูกตูดเน่าแล้ว พุทราก็มีเก็บต้นละลูกสองลูกนะครับผม ก็ยังเก็บอยู่ เก็บไปเรื่อยนะครับ พอมีเก็บอยู่นะครับ ให้สักลูกดิ ตอนนี้ดอกพุทราก็เต็มเลยนะฮะ ยังไม่ได้ติดลูกมากขนาดไหน มากนัก แต่ก็เริ่มติดลูกแล้วฮะ พุทราสามรสเรา นี่ เริ่มติดลูกมาแล้ว ลูกเล็กๆ เนี่ยฮะ แล้วก็ลูกบางลูกก็ใหญ่แล้วนะครับ แต่ไม่รู้จะโดนแมลงวันทองต่อยอีกหรือเปล่า ถ้าโดนแมลงวันทองต่อยก็เกม ส่วนมากจะเกมเน่า นี่ พอได้เรื่อยๆ พอได้เรื่อยๆ นะครับผม พุทราในสวนเรา มีให้เก็บตลอด แต่ไม่เยอะ ถ้าไม่เก็บก็ร่วง ได้สักถุงหนึ่ง เนี่ย ถุงก็มัดใส่เนี่ย พอได้อยู่ <coughs> เดี๋ยวเดินดูก่อน ดูฝั่งนี้สิ ลูกบุบๆ เบี้ยวๆ บี้ๆ ชุดแรกยังไม่สวย ชุดต่อไปจะเป็นยังไง เดี๋ยวค่อยว่ากัน หาเก็บก่อน หาเก็บพุทราก่อน พุทราที่สวนหลังบ้าน เอา ลูกเริ่มเน่า ตูดเริ่มเน่าแล้ว วันนี้เก็บพุทราหลังบ้านครับผม เก็บไปกินนะครับ นี่ไม่ได้เก็บไปขาย รอขายก็รอชุดใหม่ ชุดนี้เก็บก่อน กินก่อน เดี๋ยวก็จะเก็บกระเจี๊ยบอีกครับ กระเจี๊ยบบางลูกก็แก่แล้ว แก่พร้อมทำพันธุ์ เจ้าหมาที่เลี้ยงไว้ฮะ เจ้าอ้วน กับตัวนี้ผู้บ่าวเฒ่าครับ มาติดเจ้าตัวนี้ เดินกันตามกันทั้งวันฮะ เดินตามกันทั้งวัน เอาร่วง ร่วงไม่เป็นท่าเลยนี่ พุทราเนี่ย ตูดจะเน่า ไม่รู้เป็นสาเหตุอะไร เดี๋ยวถามผู้เชี่ยวชาญซะหน่อยฮะ จะถามผู้เชี่ยวชาญซะหน่อย ส่วนมากตูดจะเน่า ต้นนี้จะเยอะกว่าเขาซะหน่อย นี่ เดี๋ยวเก็บไปก่อน เดี๋ยวเก็บไปถามเขา เนี่ย ตูดเน่าส่วนมากฮะ ลงตูดหมด แมลงวันทองหรือเปล่า ลูกก็ใหญ่อยู่นะครับ ลูกก็ใหญ่อยู่นี่ ส่วนมากลูกจะเน่า <coughs> เก็บไปกินฮะ เดี๋ยวแบ่ง แบ่งด้วย บางลูกก็ยังแข็งอยู่ แต่บางลูกก็ยังเละๆ เลยฮะ เก็บไปเรื่อยๆ เนี่ยตูดเน่า สงสัยจะโดนน้ำฝนหรือเปล่า หรือโดนอะไร ส่วนมากจะเน่าแล้วนี่ ตอนแรกยังไม่เน่าขนาดนี้ฮะ ตอนแรกยังไม่ตูดยังไม่อันนี้ขนาดนี้ ตอนนี้เยอะกว่าเดิมอีก เนี่ยตูดจะเป็นลักษณะนี้ รอดูชุดใหม่ครับ ชุดนี้ไม่ได้แล้ว เน่าหมดแล้ว ตูด เนี่ย เน่าอย่างเงี้ย บีบดู บีบดูจะมีหนอนด้านในปะ เนี่ย เน่า มีหนอนด้านใน หนอนกัดกิน โอ้ เน่าหมดเลย เน่าหมด สงสัยจะเน่าหมด โอเคครับ นี่ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บพุทราก่อน โน่นนะ ยังเก็บไม่สุดเลย เดี๋ยวเก็บสุด เดี๋ยวเจอกันอีกทีหนึ่งฮะ ลูกเน่าก็จะเยอะซะหน่อย โอเคครับ ขออนุญาตเก็บพุทราก่อนวันนี้ในสวนเรานะครับ พอได้อยู่นะฮะ โอเค ก็ได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเจอกันอีกทีครับผม โอเคครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ท้ายสวนบริเวณหลังบ้านนะครับ ท้ายสวนของหลังบ้านก็มีต้นสักอยู่สองต้นนะครับผม เมื่อกี้ก็มาเก็บกระเจี๊ยบครับ นี่กระเจี๊ยบก็ได้ถุงประมาณนี้นะฮะ กระเจี๊ยบในสวนนะครับ เก็บไปกิน เหลือกินแล้วก็ขาย รวมถึงเก็บพุทรานะครับ พุทราก็เน่าเยอะพอสมควรนะ ตูดเน่าเยอะ หนอนเยอะด้วย ฝนตกใส่ทีเดียว แล้วลูกสุกด้วยก็เน่าไปเลยนะครับ ในสวนเรา ส่วนเพลี้ยในสวนก็เริ่มจางแล้วครับ เริ่มจางๆแล้ว เริ่มจางๆแล้วนี่ เพลี้ยฮะ เดี๋ยวสักหน่อยผมก็ต้องตัดทิ้งฮะเนี่ย พวกเพลี้ยเนี่ย รอฉีดอีกรอบก่อน รอให้แน่ใจว่าเรียบร้อยแล้ว ก็จะตัดทิ้งลงพื้นเลย ไม่นั้นก็จะเอาไปเผานะครับ ส่วนพุทราก็เก็บไปแล้วนะครับ อยู่ด้านบนนะครับ ส่วนมากจะเน่าฮะ พุทราในสวนเราส่วนมากจะเน่า รอดูชุดใหม่ฮะ รอดูชุดใหม่ ชุดใหม่ว่าจะว่าไง เพราะฝนเริ่มหยุดแล้วฮะ ฝนเริ่มตกน้อยลง ทีนี้ก็จะเริ่มฉีดปุ๋ยได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเค เราเดินดูสวนอีกทีครับ ดีกว่านะครับผม โอเคนะครับผม ปัญหาของพุทราผมตอนนี้ก็จะมีหนอนพุทราด้านในนะครับ เนื่องจากเอาไม่ทัน ลูกสุกก็จะเน่านะ ก็อย่างนั้นประมาณนี้ เน่าเลย บีบดูก็ข้างในก็จะเป็นหนอนนะเนี่ย ข้างในก็จะเป็นหนอน เนี่ย หนอนเฟะเลย เนี่ย ทิ้งนะครับ เยอะเลย เพราะว่าเกือบ 60% อะของสวนที่ผมเก็บไปเมื่อกี้ จะเน่า แล้วก็ส่วนน้อยที่ว่าจะพอกินได้นะครับ เก็บไปกินครับผม ยังไม่ได้ขาย เป็นการเริ่มต้นที่ก็โอเคนะสำหรับผม เพราะผมไม่เคยทำเลยนะครับ เพิ่งมาหัดทำ ค่อยๆศึกษาไปครับ ต้นพุทรา ลูกพุทรา ช่วงเวลาไหนจะฉีด ช่วงเวลาไหนจะเก็บผล เก็บผลเวลาไหน ทุกอย่างเป็นประสบการณ์ครับ ส่วนนี้เป็นพุทรานมสด ไม่รู้โดนจัดการโดนต่อยหรือยัง เนี่ยลูกก็เยอะพอสมควร พุทรานมสดหลายลูกอะ นี่ ส่วนนี้จะเป็นนมสดนะครับ ในสวนเรา นมสด แดงอินเดีย แล้วก็อะไรอะ สามรสนะครับ มีสามชุด สามอย่าง สี่ต้น มีสี่อย่าง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นอะไรนะ อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นพุทราป่าเนี่ย โอ้ เมื่อกี้ลืมเก็บกระเจี๊ยบชุดนี้เลย ลืมเก็บกระเจี๊ยบชุดนี้เลยนะครับ นี่ เจี๊ยบในสวนเราผมลืมเก็บต้นนี้ กำลังอ่อนๆเลยนี่ โอเคครับผม เนี่ยพุทราป่าในสวนเรา โอเค เดี๋ยวผมค่อยมาเก็บดีกว่านะครับ เดี๋ยวดูสวนก่อนนะ กระเจี๊ยบก็เก็บได้ถุงหนึ่ง พุทราก็เก็บได้ถุงหนึ่ง แต่กินได้กี่ลูกก็ไม่รู้ เอาไปให้ผู้เชี่ยวชาญดูสักหน่อยว่า เราจะแก้ปัญหาอย่างนี้ยังไงในครั้งถัดไปนะครับ สวนพุทราเราหลังบ้านนะครับผม สวนพุทราหลังบ้านนะครับ นี่ก็จะเป็นแดงอินเดีย เยอะเลยฮะ แดงอินเดีย ดกเต็มต้นเลย เนี่ย ลูกเขาก็จะแดงๆตรงหัวเนี่ย เหมือนแอปเปิ้ลไงฮะ เหมือนแอปเปิ้ล อีกลูกหนึ่ง โดนต่อยมั่งแล้วก็มั่งก็มีเนี่ย ดูท่าแล้ว ดูลักษณะของลูกแล้ว โดนแมลงวันทองต่อยมั่งแล้วก็มี ยังไม่ต่อยก็มีนะครับ ส่วนเพลี้ยก็ได้แล้ว ทีนี้ก็จะเหลือแมลงวันทองที่เราจะควบคุมได้หรือเปล่านะครับผม ถ้าควบคุมไม่ได้ก็ให้ได้ปริมาณมากที่สุดนะครับผม ในสวนเราก็จะมีปัญหาหลักๆ ตอนนี้ก็จะเป็นใบหยิก ราดำจุดใต้ใบก็เริ่มลดแล้ว ใบหยิกก็เริ่ม ทีนี้ก็จะเป็นพวกลูกเน่านะครับผม เขาเริ่มลดฮะ แต่ไม่ได้หายไปจากสวนเรา พวกเพลี้ยก็เริ่มลดแล้ว ลดลงแล้วนะครับ โอเคครับผม วันนี้เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างบนดีกว่านะครับผม พุทราอยู่ด้านบนนะครับ พุทราอยู่ด้านบน เก็บเสร็จได้ถุงหนึ่งฮะ เก็บไปมีทั้งลูกเสียมั่ง ลูกใช้ได้มั่งฮะ พุทราหลังบ้านประมาณ 40 กว่าต้นครับ 40 กว่าต้นที่สวนหลังบ้านแล้ว โอ๊ย โอ๊ย หนามพุทรานี่ก็อันตราย เกาะได้ทุกอย่าง ค่อยๆจัดการไป ค่อยๆเรียนรู้ไปฮะ ขึ้นก่อน โอเค โอเคครับ วันนี้ก็เก็บพุทราหลังบ้านรวมถึงกระเจี๊ยบไปด้วยนะ กระเจี๊ยบก็อยู่นี่ พุทราก็อยู่นี่นะครับ พุทรา นี่ได้ถุง เก็บไป ได้ถุงประมาณนี้ แต่ส่วนมากจะเป็นลูกเน่าฮะ ส่วนมากจะเป็นลูกเน่าๆซะหน่อย เนี่ยลูกประมาณเนี้ย เน่าเยอะ เนี่ย ก็จะเก็บไปให้เขาดู เก็บไปให้แม่ดูซะหน่อย ว่าปัญหาที่สวนเรามีอะไรมั่ง ณ ตอนนี้ โอเคครับ วันนี้ก็น่าจะจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งช่องทวีลาภ THO ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณเป็นอย่างสูง เกษตรตามประสาครับ สนุกดีครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ